สวัสดีนะทุกคนวันนี้มินก็จะมาแกะ Season Greeting ของ NCT Dream กันนะ <laughs> เราก็มาเริ่มแกะกันเลยนะ อันนี้ซื้อจากร้านในทวิตเตอร์นะ ราคา 950 บาท แล้วก็ เราจะมีเค้กของน้อง NCT Dream ด้วย อันนี้ราคา 400 บาท ก็ไปเริ่มกันแกะซื้อจากร้านนี้นะ อันนี้เป็นแบบไม่มีของแถม ซึ่งตอนนั้นอะที่ซื้ออะก็คือไม่ทัน ไม่ได้ซื้อด้วยซ้ำ เพราะว่าไม่รู้ว่ามันแบบเป็นของแถมแบบโฮโลแกรมเนาะ ตอนนี้ราคาแบบพุ่งสูงมากประมาณของแถมอะเมมละ 250 บาท ซึ่งเดี๋ยวเราไปสั่งอีกเซตหนึ่ง เดี๋ยวเอาอยากได้ของแถม โอเค อันนี้แกะก่อนนะ อันนี้ที่จริงได้มาประมาณสัปดาห์ที่แล้ว แต่มัว จองคิวเค้กกว่าจะดีลหาร้านได้ แบบจองคิวมา1สัปดาห์ บวกหาร้านด้วยก็2สัปดาห์ ก็เลยยังไม่ได้แกะ เดี๋ยวเราก็จะมาแกะอันนี้กัน อันนี้เป็น Season Greeting ของน้อง NCT Dream นะ ซึ่งร้านเขาห่อมาดีมาก แต่มันออกยังไง อ่ะ โอเค เมื่อวานคือวันเกิดของน้องจีซองใช่ไหม ซึ่งเราก็สั่งเค้กมาไม่ทันด้วย วันนี้เราก็เลยจะ Happy Birthday วันเกิดน้องจีซองย้อนหลัง แล้วก็เป็นของ NCT Dream เนาะ แต่อันเนี้ยคือแบบมันน่ารักแบบ so cute มาก ทำตามของ SM เลยนะ สั่งแบบที่เขาทำแบบลายเดียวกับของ SM เลย ทุกคนได้แล้ว มันก็แบบมีความคล้ายคลึงกันอยู่นะ นี่ คือแบบมันก็คล้ายคลึงกันอยู่ เห็นไหมสวยเหมือนกันเลย เราก็มาดูของข้างในกันดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเราแกะอันนี้ก่อนแล้วค่อยตามไปดูเค้กทีหลัง อันนี้แต่แบบสีคือสวยมาก packaging คือแบบน่ารัก เหมาะกับแบบเด็กๆเนาะ อันนี้ ครั้งนี้ SM ทำดี เราจะไม่ด่ามันแล้ว ทำดี เปิดมาก็เจอคู่นี้เลย มาร์คมินนะคะ อันนี้คืออะไร คือมันเป็นแบบอารมณ์แบบเหมือนโปสการ์ดแล้วมีปฏิทินด้านหลัง อันนี้ก็แบบใส่เป็นกรอบรูปตั้งโชว์ได้ มาร์คมิน เจโน่กับแฮชาน อันนี้3คนมีอินจุน เชลเลอร์ แล้วก็น้องจีซอง เนี่ยคือแบบน่ารักเนาะเขามาเป็นคู่กันเลย ก็อันนี้ก็จบไปเนาะ มาดูที่อันต่อไป อันนี้คืออะไร เขาบอกว่าอะไรนะ Let's Party Game Card Set มันเป็นการ์ดของเกมเหรอ วิน่ารัก คือแบบอินจุนน่ารักมาก เจโน่ก็น่ารัก ไฮชันน่ารัก คนน่ารักมาก น้องจีซองเก็บไว้ เราจะไปถ่ายรูปวันนั้นกัน น่ารักน่ารัก อินจุนน่ารักก็น่ารักมาก เซมินก็คือน่ารักไปอีก อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมแล้วเนาะ น่ารัก เห็นรูปหัวใจกันด้วย โอเคผ่านไป ดูนี้เป็นปฏิทินนะ อ่ะ มาดูฝั่งนี้กัน อันนี้ มาร์ค จีซอง อินจุน เจโน่ เจมิน ถือเค้กด้วย ฉันแล้ว เอ้ย ไฮชาน แล้วก็เป็นแบบ3คน น่ารักน่ารัก เนี่ยเค้กแบบนี้ก็น่ารักเนาะ โอเค ไปทินต่อไป อันนี้คืออะไร น่าจะเป็นคล้ายๆเหมือน photobook อันนี้ก็จะเป็นลายเซ็นของแต่ละคน อันนี้น่าจะเป็น photobook เล่มใหญ่ ไม่ อันนี้ไม่ใช่ photobook อันนี้คล้ายๆเหมือนเป็นแบบสมุดจดบันทึกแล้วก็มีวันที่ เขาก็เดินต่างๆ แต่อินจุนคือน่ารักมาก เรามาก็น่ารัก ใช่ๆเหมือน beauty blogger เลยดู อันนี้ <laughs> เจมินจุงเป็ดเหมือนไอยูเลย ที่จูงเป็ด นี่น่าจะเป็นสติกเกอร์ แต่ SM ไม่ได้ทำแบบ มันไม่ได้ die-cut มา น่าเสียดาย เป็นแบบไม่ die-cut มันก็แบบต้องมาตัดเอง มันก็ไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่ อันนี้เหมือนจะเป็น โปสเตอร์แบบอันใหญ่ แต่อันนี้มันจะแบบแข็งมากเลย แต่คู่นี้เขาน่ารักมากเลย อันนี้เอาไว้ติดห้องได้ ส่วนอันต่อไปชิ้นสุดท้าย น่าจะเป็นโปสเตอร์แผ่นใหญ่ เป็นแบบพับหรือเปล่า อ๋อ เป็นปฏิทินแบบพับ ครบทั้ง7คนเลย อันนี้เป็นอันใหญ่ เป็นเหมือนกัน แต่แค่เขาจะมีให้เลือกว่าชอบสีม่วงหรือสีเขียว ส่วนเค้ก เราจะมาเริ่มดูเค้กกันก่อน คือเขาทำเหมือนอันนี้เลย ข้างล่างใช่ไหม มันจะมีพวกหอยด้วย เขาก็ทำหอยแล้วก็อันนี้ ซึ่งมันเป็นเค้กทรงสูง จะออกไง เอาออกไม่ได้ด้วย แต่ตรงนี้มันมีรอยร้าวอยู่ด้วย คือ แล้วเค้กมันก็มีกลิ่นหอมมาก หอมมาก มันหอมมากเลย ซึ่งสีสันสวยงามและตรงแบบมาก สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ลากันแค่นี้ แล้วเราก็จะไปซื้ออีกเซตหนึ่ง ซึ่งได้ของแถม จากเว็บอลาดินนะ เป็นแบบโฮโลแกรมเนาะ ก็เดี๋ยวจะลงอีกคลิปหนึ่งสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ
มันเป็นอันนั้นเฉยๆ เหมือนเป็นขนมค่ะ
เรียกซะเสียหมดเลย 400 บาทหนู
มา โอ้โห
อืม หน่อยแม่ดี ย่าไปเอาจานมาดิ ย่า
ไม่เรา
เอาจานมาดิ จาน